บอลขึ้นน้ำหนักวันนี้ครับ วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ บอลขึ้นน้ำหนัก เดินทางมาไกลทีเดียวครับสีฟ้า เป็นตัวสีน้ำเงิน ไปใกล้มาไกลทีเดียวครับจากจังหวัดยโสธร วันนี้มาโคจรเจอกับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดครับยินดีต้อนรับนักกีฬาและก็ผู้จัดการทีมทั้งสองทีมด้วยนะครับ สำหรับบอลคู่นี้ จะได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีนะครับ ได้พูดคุยแล้วก็กล่าวให้ว่านักกีฬาทั้งทีมก่อนจะถึงขั้นตอนจากนั้นผมได้ขออนุญาต เรียนเชิญท่านนายกพูดกับท่านพิธีเลยนะครับ เสียงตบมือนักกีฬาสองทีมด้วยนะครับ ช่วงนี้
เชิญนายกสัมผัส
นักกีฬาสัมผัสมือก่อนนะครับ หลังจากสัมผัสมือเสร็จนะครับก็จะขอเรียนเชิญ